สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวกินข้าวบ้านเฮามื้อนี้สาวกินข้าวพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง ต้อนรับรถใหม่เนาะ เพิ่นสิต้อนรับแบบใดเดี๋ยวไปติดตามรับชมนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เข้ามา เอาตลอดเข้า
สบายดีสบายดีว่าเซน
สบายดีพี่น้อง ซื้อรถใหม่มานี่ทำมาพูดรถ
มาขับมาคูณได้ให้มันให้เนียวแหละ
ใกล้
ไก่
ต้มไก่
จะมาถือให้
แต่ว่า
ได้บ่ได้ไม่พอ ได้บ่ได้มา
แน่นอน
จับไป
เหนือลงใต้ก็ให้กว้างให้กว้างแล้วบัดนี้
มีแห้งเดี๋ยวว่า อาคูณได้มากันแค่เจ้า
ไปเลยปลอดภัยแล้ว
เออบ่ปลอดภัยแล้ว
เงินมาข้ามกันมันมาน
เออ
ให้มันได้ว่าเก้าอีกได้รถวิโก้ได้บาท
ได้รถวิโก้ต่อนะสิ
ได้คันนี้ได้บัดนี้ได้รถวิโก้วันนี้
บ่แท้
มา
มาทำมาคูนี่เด้อเอาแล้ว ฮดก่อนนะ ฮดหักเอาเพิ่นบาทนี่ผูกแขนนะเพิ่นใช้ใส่ผูกแขน
ใครแขน
ดอง นี่ดองแล้วผูกผูกเฮ้ย มาขับมาคูนเลย
เออนุ่นก็อยากผูก
ผูก
นุ่นก็อยากผูกแขน
ตู้ก็อยากผูกแขนคือกัน
ไหนก็ได้แต่ว่าผูกเขา
ได้ไวแรงๆสิ
ตู้กับผมไม่ถ่ายคือกัน
เออผูกแขนนี่ได้
ต่อไปเพิ่นก็สิผูกแขนรถเนาะพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกัน
เจ้าแล้วมาอยู่
แล้ว
ผูกแขนรถ เพิ่นชื่อรถใหม่
หาเงินหาข้ามกันมันร่ำมันรวยหลายบาทนี่
ร่ำรวยแล้ว
เออ
รวยแล้ว
เออให้ร่ำให้รวยเอา
รถก็งามเลยเด้
เด้อเด้อ
บ่แสนบ้าน
รับเอาเนาะ ผูกแขนรถพ่อแม่พี่น้องเอ้ยครับเอาเป็นสมาชิกในครอบครัว
นี่
มันดีได้
เออ
เล่นท่าได้เล่นไว้หน่อยสิ
เออ
ค่อยไปค่อยมาแล้วใครกว่าย่าง
หลังจากเฮาผูกแขนได้เฮาก็สิมาเบิ่งข้างไก่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ไป
ว่ามันงามบ่เพิ่นว่า สบายดีกล้องได้อลูก
สบายดีนะลูก
สบายดีผู้กล้องพุ่นสบายดี
สบายดีแนมมาหาแม่พี่ลูกสบายดี
สบายดี
มือพ่อมหนูมือพ่อมบ้านก้อนรถน่ะ
งามงามๆลูกเบิ่งแล้วมาเบิ่งอันข้างไก่เนาะใช่ละ อืม
ตีนไม่ได้ใส่เม็ด
ตรงคักเลยนี่
คักอยู่เนาะกอมคักอยู่เนาะ เอองามอยู่เด้โอ้ย ยังสิร่ำสิรวยไปเมื่อหน้าอยู่ได้ โอ้ เออ รถใหม่เลยรวย ร่ำรวยไปเมื่อหน้าได้สวยเบิ่งคางไก่นี่รวยเลยเลยเนี่ย อานนท์เอ้ย
ใช่เบิ่งหาเพาะ
คือมัน มันมันเป็นแบบที่มันกูดบ่ตะมันซื้อบ่นี่
อันนั่นนะ
มันตรงเลยเนาะน่ะ
เออ
อืม
แล้วไปคุณมือคุณมือแล้วคิดเสร็จลูกแล้วง่วงน้อยนึง
เลยค่ะกับคนนั้นนะติ
เนาะ
เป็นได้ได้จ้ะ
งามอยู่เนาะ
โอ้ยบัดเท่านี้
มันพื้นตัวนี้
มันตรงเลยมัน
เหยียดเนี่ยซอยอยู่เนาะ
ตรงซื้อเขาครับเพียงครับครับ
เออ แบบซี่
ลูกกับเมีย
เดียวกันเลยเนาะ
ไปทางเดียวกันเบิดลูกหาเมียอ้อยหน้าหาครอบครัว
โอ้งามเนาะ
สิได้รถวีโก้อยู่นี่ตาม
ซื้อลูกเนาะได้แท้
ยังสิได้อยู่ได้
ได้เลย
ได้ได้กำหาอยู่บ่ค่อยเนาะ
เออ
ปัญญาหาก็บ่ได้แล้ว
สาธุเนาะเป็น
ได้เนาะ
ความปรารถนาเนาะ
แล้วก็ซื้อของน้อยก่อน
เอาเบิ่งตีนเขาบ่
หนังมันก็คันใดก็ขึ้นเทือขัดหน่อยเนาะ
เออ
ขึ้นบาทเดียวที่
โอ้ย
ใหญ่รถเนาะ มันก็ต้องนั่นแล้วสก่อน
ตีนกรอบกำอยู่บ่
บัดเท่านี้บ่ในครับครับแน่
หมดเท่านี้แหละ
น้ำตีน
จับคู่ใส่กันเบิ่งดูหั่น อันนี้
โอ้กอบกำคักอยู่เด้อ
คักเลยตัวเมียนิดคักบัดน่ะกุ้มหุ่มบัดทั้งพ่อทั้งแม่
เออกุ้มเบิดนะ
เอองามได้บ่แน่ให้คนนี้เดียวกันแน่ ให้คนนี้เดียวกันได้นะต้อง
ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเพิ่นว่างามบ่พอ
งาม
งามได้แบบนี้นะ
กำสิ
จิตใจบริสุทธิ์
จิตใจชัดเจนของผมเมียแบบเดียวแน่เดียวได้แน่นี่ตีนนะให้คนนี้เดียวกันนะนั่นตัวนอกจะให้เบิ่งเดียวด้วย
โอ้ย
แบบเดียว
คือทุกอย่างดีเนาะพ่อแม่
แบบเดียว ได้ไม่ได้พลาดแบบร้อยเดียวได้แบบห้อยตีนเดียวได้
อันนี้มันก็ส่งอันซื้อข้างได้ตรงข้างได้อันตัวข้างน้อย
ตัวใหญ่ตัวน้อยเห็นว่าเราจะห่างเราใกล้กันกันคู่กันดูแลกัน
แบบเดียวเนาะ
แบบเดียวกันแบบเดียวแบบนี้เดียวได้เห็นไหม
พ่อกุ้มแม่ได้
จิตใจจิตใจชัดชื่อบริสุทธิ์
แบบเดียวกันเลยนะ
ชัดชื่อต่อผู้ใหญ่นะ
เออ
เลยเลย
ชัดชื่อต่อ
บ่เอาหมอเปรียบให้นะ
ใช่เบิ่งอ่ะพ่อ
ทอดพักแน่นอนนะ
แบบนี้น่ะงามบ่พ่อ
อ่างาม
งาม
แบบนี้น่ะดีเนาะเพิ่นว่าเนาะ
แต่ถ้าตีงามไม่ได้ไง
เออค้างทิ้งอันนี้ก็ยังสอดงามอีก
ลานกันยังงามเหมือนจะขาวไงนึง
ในตีนไก่น่ะบ่ได้เบิ่งไผได้นะกินอย่างเดียว
มีแต่ของแท้บ่ได้
หลังจากที่เฮาผูกแขนรถแล้วก็ เอ่อกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยเบิ่งข้างไก่เนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เบิ่ง เอ่อหัวไก่ที่ตามันสอดกันเนาะแล้วก็มือกำกันดีอยู่เพิ่นว่าผู้ใหญ่เพิ่นว่ามันดีอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องคือทุกอย่างดีอยู่เนาะโอเคเนาะสำหรับอัน รถคันนี้ก็ถือว่าดีแล้วก็ค้ำคูณพ่อแม่อันนี้ก็คือความเชื่อของ เอ่ออยู่บ้านเฮาเนาะ <coughs> ว่า เออเชื่อถือโบราณบ้านเฮาที่แบบว่า อันซื้อรถใหม่มาแล้วก็ต้อนรับผูกแขนเอาเป็นสมาชิกในครอบครัวแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี